สวัสดีนะครับสำหรับนิสิตทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับถึง คราวของสาขาวิชาภาษาไทยนะครับ ซึ่งจะมาแนะนำรายวิชาโทนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบว่าพอเราเรียนวิชาเอกแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องลงเรียนวิชาโทควบคู่กันไปด้วยนะครับสำหรับสาขาวิชาภาษาไทย ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าภาษาไทยจริงๆแล้วครูคิดว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับนิสิตที่เรียนทางสายภาษานะครับ ที่จะเรียนควบคู่กันไปเนาะอย่างน้อยๆเนี่ยจะเป็นพื้นฐานในเรื่องของทั้งการพูดการฟังการอ่านการเขียน ก่อนที่เราจะนำไปใช้ในสาขาวิชาหลักของนิสิตนะครับ ถ้ามาเรียนรายวิชาโทภาษาไทยเนี่ยนะครับเราต้องเรียนอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับรายวิชาที่ต้องศึกษาเนี่ยนะครับเรากำหนดไว้ให้ สิบแปด หน่วยกิตนะครับหรือ หก ตัวนะครับใน สาม ตัวแรกเลยที่นิสิตจะได้พบและได้เรียนนะครับ แน่นอนเป็นประโยชน์มากๆเลยก็คือเรื่องของการพูดในที่ชุมชนนะครับ ศิลปะการเขียนการสรุปความ ดูจากรายชื่อรายวิชาแล้วนะครับ การพูดในที่ชุมชนเนี่ยนะก็จะพัฒนาให้พวกเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะ พูดต่อหน้าสื่อสาธารณะหรือว่าสาธารณชนได้นะครับ โดยนะครับบางคนอาจจะบอกว่าไม่กล้าพูดนะครับ หรือว่าอาจจะขี้อายต่างๆ หรืออาจจะมีข้อบกพร่องในเรื่องของการพูดต่อหน้าประชุมชนเยอะๆนะครับ รายวิชานี้ก็จะช่วยนิสิตได้นะครับ สำหรับพอการพูดแล้วนะครับ แน่นอนที่ควบคู่กันไปในเรื่องของการเรียนภาษาก็คือการเขียน นะครับ ศิลปะการเขียนเนี่ยนะครับก็จะ มุ่งเน้นที่จะให้เราเนี่ยได้ฝึกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสื่อสารนะครับ การเขียนออกไปอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนที่อาจจะเป็นการเขียนในกระดาษนะครับ หรือในปัจจุบันนี้เราออนไลน์ใช่ไหมครับ หลายคนก็อาจจะต้องคิดแคปชั่นก็ดีนะครับ หรือว่าต้องเรียบเรียงนะครับ การเขียนต่างๆ ซึ่งเหล่านี้นะครับเราจะได้เรียนในศิลปะการเขียนทั้งนั้นเลยนะครับ ใครที่อ่านหนังสือหรือฟังหรือดู YouTube แล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง แนะนำเลยครับการสรุปความนะครับ อ่านหนังสือเท่าไรเนี่ยเราไม่สามารถจะ มองเห็นนะครับใจความสำคัญได้ วิชานี้จะช่วยพัฒนาเราเนี่ยให้สามารถที่จะจับใจความสำคัญ แล้วก็สรุปใจความต่างๆนะครับ ในระยะเวลาที่จำกัดได้นะครับ อันนี้เนี่ยจะต่อยอดไปนะครับ ถ้าเราสรุปความเป็นเนี่ยมันจะต่อยอดไปใน แขนงงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อสารมวลชนได้นักข่าวได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งออนออนไลน์นะครับ หรือว่าสื่อสารมวลชนที่อยู่ตามสถานีก็ได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับด้วยความที่เราเป็นคนไทยนะครับ อย่างน้อยๆเราจะต้องรู้จักวรรณกรรมเอกของไทย นะซึ่งจริงๆแล้วในตัววรรณกรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมของไทยหรือต่างชาติเนี่ย บางครั้งเนี่ยพอเราเราอ่านเทียบเคียงกันเนี่ยมันก็จะมีโครงเรื่องหรือมีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับแต่พอเราเรียนภาษาไทยแล้วเอกไทยแล้วเนี่ยนะครับรายวิชาโทไทยแล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้จักวรรณกรรมเอกนะครับแต่อย่าไปคิดว่าจะต้องลงเรียนลึกไปถึงขนาดกับว่าจะต้องรู้จักตัวละครทุกตัวต้องรู้บทต่างๆนะครับเราก็จะรู้โดยสโคปนะครับกว้างๆนะครับแต่ก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดหรือนำไปถ่ายทอดได้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นรายวิชาการอ่านเชิงวิจารณ์นะครับอันนี้ชื่อบอกแล้วว่าเชิงวิจารณ์การที่เราจะไปวิจารณ์คนอื่นเนี่ยแน่นอนนะครับเราจะต้องมีหลักการนะครับต้องมีทฤษฎีที่น่าเชื่อถือนะฉะนั้นแล้วถ้าเราอ่านปุ๊บเราสามารถที่จะนำเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาวิพากษ์วิจารณ์ได้โดยใช้ทฤษฎีหรือว่าโดยใช้นะครับหลักการที่มีเหตุและก็ผลแล้วก็น่าเชื่อถือนะครับตรงนี้เนี่ยจะช่วยพัฒนาให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าถึงนะครับในเรื่องของการวิจารณ์ได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็เหมาะสม และอีกรายวิชาหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรายวิชาที่ จริงๆแล้วเรียนภาษาอะไรก็ตามก็จะมีวิชานี้นะครับหรือจะมีประเด็นนี้ก็คือปัญหาการใช้นะครับเราจะรู้เลยว่าเอ๊ะทำไมภาษาไทยในปัจจุบันนี้เราจึงใช้ถูกหรือใช้ผิดนะครับอะไรที่เป็นสาเหตุอะไรที่จะเป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นส่วนที่จะช่วยพัฒนาให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่ใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องอย่าลืมนะครับว่า เมื่อเราเนี่ยทำงานในประเทศไทยหรือว่าใช้ภาษาไทยในการสื่อสารอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามีความจำเป็นมากนะครับที่จะต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเหมาะสมและให้มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งในรายวิชาเหล่านี้นะครับก็จะเป็นรายวิชาที่เราจะได้เรียนนะครับในรายวิชาโทนะครับ แล้วถ้าใครที่อยากจะต่อยอดหรือสนใจนะครับทางสาขาวิชาภาษาไทยเนี่ยก็ถึงแม้ว่าจะเปิดเป็นวิชาเอกในการต่อยอดเช่นนะครับใครสนใจในเรื่องของการพูดนะครับเรียนตัวแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปขอลงเป็นวิชาเลือกเสรีนะครับในเรื่องของการพูดเฉพาะกิจก็ได้นะครับก็จะมีเรื่องของการอ่านข่าวนะครับเป็นผู้สื่อข่าวนะครับการเป็นผู้ประกาศการพูดประกอบการสาธิตนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการพูดเพื่อการโน้มน้าวขายสินค้าต่างๆนะครับล้วนแล้วแต่นะครับเป็น ลักษณะของการพูดที่น่าสนใจนะครับเอาไปต่อยอดได้หรือจะเป็นการเขียนนะครับเรามีการเขียนบทละครโทรทัศน์นะครับการเขียนเรื่องสั้นนะครับนะตรงนี้สามารถที่จะลงเรียนได้ถ้าพวกเราได้สนใจนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับสำหรับนิสิตนะครับในสาขาวิชานะครับอื่นๆนะครับให้เลือกลงเรียนสาขาวิชาภาษาไทยเป็นวิชาโทนะครับซึ่งครูเชื่อว่านิสิตเนี่ยสามารถเอาไปนะครับต่อยอดแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับนะครับภาษาของ นิสิตที่เลือกเรียนเป็นวิชาหลักได้นะครับคราวนี้เรียนภาษาไทยไปถึงแม้ว่าจะเรียนเพียงแค่หกตัวหรือเราสามารถที่จะนำ เลือกที่จะลงเป็นวิชาเลือกเสรีหรือสนใจนะครับ สามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนักวิชาการนะครับ อาจารย์พิเศษ ติวเตอร์นะครับ อย่างเช่น หลายคนรู้จักพี่เหลือมศรีใช่ไหมครับ นักเขียนนะครับ นักประชาสัมพันธ์ งานสื่อสารมวลชนผู้ประกาศนะครับ นักข่าวนะครับ ก็จะมีรุ่นพี่ของเราเนี่ยที่จบทางภาษาไทยเนี่ยไปเป็นผู้สื่อข่าวอยู่ช่องเจ็ดก็มีช่องห้าก็มีนะครับ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาทรัพยากรนะครับ ทรัพยากรในที่คือทรัพยากรมนุษย์นะครับ หรือจะเป็นผู้ฝึกอบรมเนี่ยใช้การพูดนะครับ หรือการเตรียมการเขียนต่างๆนะครับ เป็นเอกสารต่างๆ งานการขายไม่ว่าจะเป็นขายออนไลน์ พูดอย่างไรนะครับ ที่จะให้ผู้ฟังเนี่ยเขาสนใจแล้วก็อยากจะซื้อสินค้าของเรานะครับ โดยมีการเตรียมบทมีการพูดนะครับ และยังรวมไปถึงงานทุกประเภทที่อาศัยการสื่อสารเป็นภาษาไทย ตราบใดก็ตามที่เรายังทำงานอยู่ในประเทศไทย เราจะต้องใช้ภาษาไทยในการสื่อสารนะครับ แน่นอนว่าภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆ ที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับ แล้วก็พัฒนาเพื่อที่จะใช้ภาษาให้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพนะครับ โดยภาพรวมสรุปแล้ว วิชาโทภาษาไทยนะครับ จะเหมาะสำหรับผู้ที่เรียนทางภาษาในทุกภาษานะครับ ที่ต้องการที่จะพัฒนาตนเองนะครับ โดยพื้นฐานก็คือภาษาของเรานี่แหละ แล้วเอาไปต่อยอดแล้วก็ปรับประยุกต์ใช้กับรายวิชาหลักนะครับ ที่นิสิตโรงเรียนนั่นเองนะครับ มาเรียนกับเราเยอะๆนะครับ ครูทุกคนรออยู่นะครับ สวัสดีครับ